พี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันลอยกระทงครับ แต่ว่ากบกินเดือนครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมเข้าไปเบิ่งครับ จนว่าอีเกิ้งเหลืองครับพี่น้องเอ้ย กินเต็มดวงมาตั้งแต่ หกโมงครับ ว่าแม่นฟ้ามืดครับพี่น้อง ว่าแม่นฟ้าครึ้ม โอ้ยสิไหนได้ครับ กบกินอีเกิ้งครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากบอีกินอีเกิ้งให้เคาะ เงื่อนเคาะเหล้าเคาะกระเป๋าเงินครับเคาะรถเคาะล่าให้มันอิ่มมันเต็มครับ โอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเคาะก่อนเคาะก่อนเคาะเฮือนเคาะเหล้าก่อน เคาะเฮือนให้อยู่ดีมีแห้งครับ เคาะเหล้าให้เหล้าเต็ม เขาเต็มสางครับพี่น้องเอ้ย โอ้คักหลายคักหลาย โอ้ย อีเกิ้ง กบกินอีเกิ้งครับ อ๋อ โอ้คักคักคักครับพี่น้อง